มัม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 โอ้ยเก่งจังเลยลูก
เบส เบส หม่ำข้าวนะคะ
เก่งมากเลย โอ้โหเดี๋ยวพ่อเช็ดให้ก่อน เต็มเลยเต็มเลย
จะกินน้ำนะจะกินน้ำ
กินน้ำอ่ะน้ำอ่ะ กินน้ำลูกอิ่มแล้วนะ
กินน้ำก่อนลูกดูดน้ำก่อนนะคะ
กินเยอะแล้วนะแม่
ชื่นใจไหม
โอเค มัมต่อ โอ้วันนี้กินได้เยอะเลย กินเยอะทุกวันเลย <laughs> ใส่หมดใส่หมด มัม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 
อร่อยไหมคะ
อะไรล่ะลูก วันนี้ก็มีทั้งกุ้งมีทั้งปลา มีผักกาดขาวด้วย
ใกล้จะหมดแล้ว
พ่อใส่ผักกาดขาวด้วย
มีกุ้งมีปลา
มีผักกาดขาว
มีผักกาดขาว
ฟักทอง
ฟักทองด้วย
ตำลึงด้วย
โอ้โหมีผักเยอะเลย
กินผัก3อย่างเลย
มีเนื้อปลาด้วย
โอ้ ใจเย็นๆนะลูก
กินเก่งนะคะใกล้จะหมดแล้วลูก
ว้าว
เก่งค่ะ
เออเก่งครับลูก
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง Best Saranya ค่ะ
เริ่มอิ่มแล้ว ครับลูก <laughs>